สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โอ้โห ก็ ไม่นึกนะครับว่าสกอร์มันจะออกมาประมาณนี้นะ ตอนแรกนะครับ หลังจากดูในครึ่งแรกนะครับ ใครๆคิดเหมือนกันครับ ก็ อ่า มันเป็นเกมที่บอกตามตรงนะครับ ว่าแบบอย่างที่บอกนะ ครึ่งแรกกับครึ่งหลังนี่มันคนละเรื่องกันเลยนะ ครึ่งแรกเอาครึ่งแรกก่อนแล้วกันนะครับ คือ เชลซีโอเคครองบอลได้เยอะนะครับผมแต่ว่า กลายเป็นว่า เอ่อ ครึ่งแรกเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าจังหวะที่ใกล้เคียงคือน่าจะเป็นจังหวะของทางเบิร์นลี่นะครับ สองถึงสาม จังหวะนะครับ ไม่ว่าจังหวะอ่าฟรีคิก เปิดจากด้านข้าง หรือ จังหวะแบบ เปิดเปิดไปชุลมุนแล้ว อ่าเมนดี้ชกออกมาแล้ว แม็กนิวซ้ำข้ามคานอ่ะนะครับ แล้วก็จังหวะเชลซีเนี่ยคือโอกาสเชลซีก่อนนะในครึ่งแรกก็คือจังหวะที่ซาอูหลุดไปอ่ะนะครับผมแล้วก็ปาดตบเข้ามาตรงกลาง ผมไม่ชัวร์ว่าฮาแวร์ตเนี่ยเขาปล่อยบอลหรือว่า คือตั้งใจจะยิงแต่ยิงไม่โดนนะครับแล้วก็ไปเข้าทางลิสเจมแต่ว่า คือเหมือนตัวนักเตะเนี่ย พยายาม บังคับบอลให้มันตรงกรอบไว้ก่อนนะครับแบบไม่ประมาณว่าแบบ เอ่อ แบบไม่ยิงเต็มที่อย่างที่เคยอย่างอย่างที่เคยทำอ่ะนะครับอย่างเกมกับนิวคาสเซิลอ่ะนะครับที่เซนต์เจมส์ปาร์คอ่ะ นะครับไม่ทำแบบนั้นคือยิงเต็มที่อะไรไม่ครับคือเหมือนกับยิงแล้วแค่บังคับให้มันตรงกรอบเท่านั้นเองมันก็เลยบอลมันก็เลยเบาอ่ะนะครับไปเข้ามือนิกโป๊ป นะครับ แต่หลังจากนั้นเบอร์ลี่อย่างที่บอกนะครับก็คือให้หลังปุ๊บเนี่ย มีจังหวะที่ เลนนอนอ่ะ หลุดเข้าไปแล้วก็ปาดเข้ามานะครับผมนะปาดเข้ามาตรงกลางแล้ว เอ่อ แล้วทาง อ่าเบอร์ลี่เขาซ้ำแล้วก็แบบติดติดบล็อกอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีลูกฟรีคิกโหม่งข้ามคานไปอะไรแบบเนี้ยนะครับผมแล้วก็อ่าอีกลูกนึงเนี่ยคือเปิดสุ่มๆไปอย่างที่บอกตะเกียนะครับก็คือแล้วเมนดี้ชกบอลไปเข้าทางแม็กดิวแต่ข้ามคานไปเฉยเลยนะครับ แต่ว่า ครึ่งหลังนะครับคือต้องชมอ่ะต้องชมทูเคิลตรงที่ว่าเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนคือเขาให้สัมภาษณ์หลังเกมเขาบอกว่า เขาปรับให้เอ็นโกโลกองเต้เนี่ยทำให้ตัวกองเต้มีพื้นที่นิดนึงเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยอย่างที่บอกครับเชลซีจะขึ้นเกมเนี่ย ส่วนใหญ่บอลจะอยู่ข้างหลังนะครับลูดิเกอร์ซิลวาเนี่ยจะได้บอลเยอะสุดเลยนะครับ บางทีปาดไปชาโลบาลิสเจมโดนปิดก็ต้องส่งกลับมาแล้วครับผมเดี๋ยว ชาโลบาซิลวาลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ปาดมาซาอูจะขึ้นก็ไม่ได้ปูลิสิตต้องลงมาล้วงบอลต่ำบ้างอะไรบ้างนะครับนะครับครึ่งแรกอึดอัดมากครับ แต่พอครึ่งหลังเล่นไปสักพักหนึ่งเท่านั้นเองครับลิสเจมเบิกประตูแรกให้กับเชลซีคือปลดล็อกอะนะครับผมนาทีสี่สิบเจ็ดนะครับเพราะเป็นจังหวะที่ ก็หลุดมาทางขวานะครับผมแล้วก็ ชาโลบาเขาจ่ายให้แล้วก็ลิสเจม ล็อก ทีแรกล็อกหนึ่งทีแล้วก็ทีที่สองนะครับผมแล้วก็ซัดเข้าไปนะครับ คือแบบ ล็อกหลอกหนึ่งจังหวะนะครับผมจะยิงซ้ายแล้วก็ยิงขวาแล้วก็มาวนมายิงอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ ขึ้นนำแบบคล้ายๆเป็นประตูปลดล็อกอะนะครับผม หนึ่งศูนย์ สำหรับเชลซี นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ให้หลังแป๊บเดียวครับก็เหมือนเดิมครับลิสเจมขึ้นเกมมาแล้วก็ ส่งให้กับทาง คริสเตียนพูลิสิตที่อยู่ทางทางขวาเหมือนเดิมครับวันนี้ โจมตีทางขวาได้ผลตลอดเลยนะครับก็คือขึ้นทางขวาแล้วก็ พูลิสิตเปิดด้วยซ้ายย้อยไปเสาไกลแล้วก็ไคฮาแวร์ตซ์โหม่งเสาแรกชิดคือโหม่งชิดเสาเลยนะครับผมนิกโป๊ปไม่ไม่มีปฏิกิริยาจะเซฟเลยเพราะว่าได้แต่มองนะเพราะว่ามันชิดเสาพอดีอ่ะแล้วเข้าไปนำสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ให้หลังอีกทีนะครับนาทีห้าสิบห้าคือมาติดติดกันเลยครับในช่วงสิบนาทีของครึ่งหลังนะครับผมเชลซียิงสามประตูเลยนะครับผมนะ แล้วก็จังหวะนี้ก็คือ มันเป็นจังหวะที่ เอ่อหลุดขึ้นมานะครับกองเต้แล้วก็คือกองเต้หลุดขึ้นมาแล้วก็ส่งให้ลิสเจมลิสเจมอีกแล้วครับแล้วก็ปาดเข้ามาตรงกลาง คือเหมือนเหมือนตอนแรกนึกว่าแบบว่าจะไม่มีใครเข้าถึงนะแต่ว่ากลายเป็นว่าปาดบอลไปเนี่ย ไอ้เท้าที่ไคฮาแวร์ตจะยิงไม่ได้ยิงนะเท้าขวาแต่กลายเป็นว่าบอลไปโดนเท้าซ้ายนะครับผมมันก็ไหลเข้าประตูไปนะครับผมเพราะว่ารอชาร์จกันอยู่ประมาณ อ่ารู้สึกว่ามีทั้งนักเตะเชลซีแล้วก็เบอร์ลี่นะครับผมก็กลายเป็นว่าไปเข้าทางไคฮาแวร์ตซะอย่างนั้นนะครับผมสามประตูต่อศูนย์ก็เลย โอ้โหแบบเกมมันจบเร็วมากนะครับนะ ก็เลยแบบ คือมันเป็นประตูทุกอย่างมันปลดล็อกหมดเลยนะครับผมแล้วก็ ให้หลังสักพักหนึ่งครับเชลซีก็มาได้ประตูที่สี่ครับจากจังหวะที่ซาอูไหล คือไปทางขวานะครับผมหลุดไปไปทางซ้ายนะครับผมนะ แล้วก็ รู้สึกจะเป็นเมสันเมาส์นะไหลให้นะครับผมแล้วก็ ทาง ซาอูเนี่ยปาดเข้ามาคือปาดเข้าในนะครับไม่ได้ปาดเข้าไปตรงด้านหน้านะครับปาดเข้ามาตรงกลางที่แบบ เหมือน เปิดย้อนหลังนิดนึงนะครับผมแต่กลายเป็นว่าเจมส์ทาคอฟสกี้เขา โดนบอลแล้วก็ไปกลายเป็นกลายเป็นว่าจังหวะนั้นไปตั้งบอลให้กับคริสเตียนพูลิสิตซะอย่างนั้นนะว่ายิงจ่อๆเข้าไปครับ สาอาสี่ประตูต่อศูนย์นะครับหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรก็จบเกมไปครับเชลซีชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์คือรูปเกมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับคือ เบอร์ลี่พอถูกนำ สามศูนย์ ในช่วงสิบนาทีของครึ่งหลังอ่ะ เขาก็พยายามบุกนะแต่เชลซีคุมเกมได้หมดเลยครับแบบ อ่ามีจังหวะที่แบบบางทีเชลซีก็แบบเล่นปล่อยๆไปบ้าง drop drop เกมไปบ้างก็เสียบอลบ้างอะไรบ้างก็มีแต่ว่า ก็คือสำหรับก็คือสุดท้ายเบิร์นลี่ก็ตกม้าตายในพื้นที่สุดท้าย พยายามเล่นจังหวะแบบตัวเองถนัดนะครับผมคือโยนบอลยาวบอล direct โยนไปเรื่อยๆมาทางด้านข้างกับพยายามเปิดเข้าไปนะครับผมให้กองหน้าที่วันนี้ส่งมาเป็นเจโรดิเกสกับทาม วัคฮอนนะครับวัคฮอนอะไรเนี่ยครับกองหน้าเขาอะนะครับผมเบอร์เก้า นะครับไม่ใช่คอนเนตนะ คอน คอนเนตหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะที่ชื่อ คอนคอนอะไรสักอย่างนะครับผมที่อ่าผิวสีอะนะครับที่เร็วๆนิดนึงอะนะครับ เขาไม่ได้ส่งมาแต่กลายเป็นเจโรดิเกสแทนนะครับคู่หน้าของทางเบอร์ลี่เขาก็เลย วันเนี้ย ไอ้นักเตะที่สัมผัสบอลเยอะๆก็คือซิลวากับรูดิเกอร์เลยสองคนเนี่ยครับคือสัมผัสบอลเยอะแล้วรูดิเกอร์ในครึ่งแรกเนี่ยพยายามยิงไกลด้วยนะแต่ก็นิกโป๊ปรับได้นะครับผมรับเข้าซองเลยนะครับ ก็คือเป็นเกมที่แบบ ผมมองว่า มันเป็นในรอบหลายๆเกมที่แบบดูแล้วเออเนี่ย เชลซีมันทำให้แบบแฟนบอลมันสบายใจอ่ะดูแล้วเออมันสดชื่นมีกระชุ่มกระชวยอ่ะเข้าใจไหมครับคือแบบมันไม่ได้เป็นแบบนี้มานานพอสมควรแล้วอ่ะที่เชลซียิงเยอะแบบเนี้ยนะครับผมชนะเฉือนกว่าจะยิงได้แต่ละลูกกว่าจะทำเกมได้แต่ละลูกนะครับ ปัญหาก็คือแบบบางทีเจอเกมรับลึกๆก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับผมแต่กลายเป็นว่าผมก็บอกแล้วประเภทนักเตะเชลซีที่มันควรจะมีเพิ่มอาวุธให้กับตัวเองคือกองกลางที่มันยิงไกลได้ นะครับกับ ตัวรุกที่มันเลี้ยงกินตัวเก่งๆอ่ะแบบเอเดนาซาอย่างเงี้ยเนี่ยสองประเภทเนี่ย ที่เชลซีขาดอยู่แบบ มันเป็นกลายเป็นว่ามันไม่มีอาวุธเพิ่มที่มันน่ากลัวมันไม่ทำให้คู่แข่งแบบพะวงอ่ะประมาณนี้นะครับ พื้นที่เวลาเชลซีทำเกมปุ๊บแบบพื้นที่มันตรงนอกกรอบเขตโทษอะไรประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า หลาแล้วมันจะว่างมันจะ มันจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยแบบโดนประกบติดอะไรขนาดนั้นนะคือแบบบางทีถ้าหลุดก็คือแบบมันมีพื้นที่ให้ได้ส่องไกลอ่ะประมาณนี้นะครับแต่ว่าเชลซี น้อยอ่ะที่จะมีลองยิงบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะครับหรืออย่างเกมวันเนี้ยผมมองเลยนะถ้าวันเนี้ย นักเตะที่มันเลี้ยงกินตัวดีๆอ่ะ ผมว่า ทำให้แผงรับเบอร์ลี่วันนี้ยวบได้กว่านี้อีกนะครับเพราะว่า พอ กล้าเลี้ยงกล้าลุยมันจะทำให้ตัวประกบอ่ะคือแบบเบอร์ลี่โถมเข้าไปประกบแล้วมันทำให้เพื่อนคนอื่นๆมันว่างนะครับมันก็เลยแบบ มันขาดตรงเนี้ยไปครับเชลซีเวลาจะอยากจะเจาะเกมรับลึกๆแบบเนี้ยนะครับผมก็โอเคนะครับประมาณนี้จบเกมไปก็ครึ่งแรกทดเวลาแค่นาทีเดียวนะส่งครึ่งหลังทดแค่สองนะครับผมเพราะว่าเกมมันขาดแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรฟาวล์อ่ะน้อยมากนะครับ นะไปดูรายชื่อที่ ทูเคิลส่งมาแล้ววันนี้เมนดี้ผู้สาวตัวแนวรับชาโลบาซิลวารูดิเกอร์นะครับผมซาอูวิงแบ็กซ้ายนะวันนี้อาลองโซรู้สึกจะติดโควิดนะครับ วิงแบ็กขวาเป็นริสเจมส์ครับวันนี้ผมให้ man of the match โดยส่วนตัวนะผมให้ man of the match เลยคนเนี้ยนะครับคือมันเหมือนครึ่งหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนเกมจริงๆอ่ะมันเปลี่ยนให้เชลซีจาก จากที่ไม่ได้ลุ้นประตูเท่าไหร่ทำให้ได้ลุ้นประตูอ่ะแบบเหมือน คือทูเคิลไปแก้เกมแล้วมันทำให้การโจมตีริมเส้นมันมีประสิทธิภาพขึ้นอ่ะประมาณนี้ผมบอกเลยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นอ่ะนะครับมันมีพื้นที่ให้ทำอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็แนวรุกนะครับอ่ากองกลางครับกองเต้กับจอร์จินโญ่นะยืนคู่กันวันนี้นะครับส่วนแนวรุกครับเมสันเมาส์คริสเตียนพูลิสิตหน้าเป้าเป็นไคฮาแวร์ตที่วันนี้ยิงสองประตูนะมีเกือบลุ้นแฮตทริกด้วยนะแต่ว่า อ่า กลายเป็นว่ายิงเองนะผมไม่แน่ใจว่าพูลิสิตหรือแวนเนอร์หรือใครนะไม่แน่ใจตรงนั้นนะที่ เป็นเลือกยิงเองนะครับผม นะแล้วก็แบบไคฮาแวร์ตม้วนตัวแล้วจะยิงแต่มันไม่มีโอกาสอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนะในในเกมวันเนี้ยนะครับผมส่วนตัวสำรองนะครับวันนี้ใช้ไปสามคนเต็มโควต้านะก็คือโควาซิช ลงมาอ่าแทน อ่า กองเต้ลอฟตัสชีกลงมาแทนลีสเจมคือลอฟตัสชีกลงมาเล่นวิงแบ็คขวาเลยนะครับแล้วก็อีกคนครับติโมไวเนอร์ลงมาแทนเมสันเมาส์นะครับที่ ผมมองว่าวันเนี้ยเมสันเมาส์เงียบกว่าปกตินิดนึงอ่ะนะครับผมนะในแนวรุกนะสามคนที่ลงเป็นตัวจริงวันเนี้ย พูลิสิตยังมีลงมาล้วงบอลล้วงอะไรแต่เมสันเมาส์ได้บอลแล้วมันแบบ ได้บอลน้อยอ่ะไม่ได้บอลเยอะมากอะไรส่วนร่วมกับเกมรุกไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะสำหรับเมสันเมาส์นะ ก็ต้องปรับกันต่อไปนะสำหรับเชลซีนะก็คือเกมนี้เป็น เป็นเกมที่แบบอ่าโอเคสามคะแนนก็สำคัญแล้วก็รูปเกมที่ทูเคิลคืออ่ายกย่องเลยนะครับเกมเนี้ยเป็นเกมที่ดีนะครับสำหรับเชลซีในครึ่งหลังอ่ะนะครับครึ่งแรกเนี่ยโอ้โห บอลอยู่แต่ข้างหลังครับนะ แล้วก็ พอสถิติหลังจบเกมโหพอใจชื่นใจครับ ที่ โอกาสยิงถึงแม้มันจะไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่แบบนี้ครับอย่างที่อย่างที่ได้เห็นนะครับ สิบเอ็ดครั้งเข้ากรอบห้ามันก็เกือบครึ่งอ่ะนะครับผมนะก็ก็เกือบครึ่งครึ่งอ่ะนะครับผมแล้วดูผ่านสัมผัสบอลดีครับเกือบพันครั้งอ่ะวันเนี้ยนะครับเชลซี สัมผัสบอลไปเก้าร้อยหกสิบสามครั้งผ่านบอลไปเจ็ดร้อยแปดสิบสองอ่ะเฉลี่ยอย่างที่ผู้บรรยายภาษาไทยเขาพูดนะผู้บรรยายเขาบอกว่า เชลซีค่าเฉลี่ยห้าร้อยกว่าครั้งอ่ะ ผ่านบอลหรืออะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับต่อเกมนะครับเฉลี่ยนะครับ โอ้โหแบบ เยอะมากแล้วก็ครองบอลไป เจ็ดสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสยิงสิบเอ็ดเข้ากรอบห้านะครับนะ อย่างที่บอกทบทวนนะครับสถิติก็คือแบบสัมผัสบอลไปเก้าร้อยหกสิบสามครั้งผ่านบอลไปเจ็ดร้อยแปดสิบสองครั้งนะครับก็ถือว่า เป็นจ็อบดันแล้วกันนะครับผมทุกอย่าง ตามตามเป้าหมายนะครับเราเก็บชัยชนะนี้ไปเรื่อยนะครับนะเดี๋ยวรู้สึกจะมีเกมกลางสัปดาห์เนาะสำหรับเชลซีนะเดี๋ยวผมดูโปรแกรมนิดนึงนะ รู้สึกมีกลางสัปดาห์ด้วยรู้สึกจะเจอนอริชหรืออะไรเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจนะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าใช่นะครับเชลซี นู่นเลยครับเล่นคืนวัน พฤหัสนู่นเลยนะครับ นะจะเตะกับนอริชนะครับ แล้วก็เล่นอีกทีโอ้โหพักแค่วันเดียวแล้วก็เดี๋ยวเจอนิวคาสเซิลเลยนะครับ โอ้โห ต้องหมุนเวียนกันนิดนึงอะนะครับผมนะ หนักครับโอเคแบบเล่นแบบ นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่านัดตกค้างเรามันเหลือ เลสเตอร์กับอาร์เซนอลนะที่เป็นนัดตกค้างสำหรับเชลซีนะครับผมนะก็ เอาไว้ ว่ากันนะครับในช่วงกลางสัปดาห์นะครับผมนะจะได้รู้นะครับว่ามีเตะกันในช่วงวันพฤหัสนะคืนวันพฤหัสนะครับผมนะก็โอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับช่วง AfterTheMatch ถือว่าทุกอย่างมัน perfect ดีครับในครึ่งหลังเล่นกันดีช่วยกันคุมเกมทำอะไรต่ออะไรได้ดีไปหมดนะครับผมนะก็ดักเกมรุกของเบิร์นลี่ได้ดีนะครับผมก็ต้องชื่นชมให้เครดิตกับนักเตะทุกคนจริงๆนะถึงแม้บางคนอาจจะมีส่วนร่วมน้อยลดลดหลั่นตามไปแต่ว่าส่วนตัวผมให้ลิสเจมนะวันนี้คือแบบเป็น key สำคัญที่ทำให้ทำให้ทีมได้ประตูวันนี้เลยนะครับผมนะสำหรับ อ่าลิสเจมนะครับผมก็คืออย่างที่บอกนะครับว่าทูเคิลเกมริมเส้นอ่ะเขาชอบโจมตีตรงนั้นแหละนะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์วิงแบ็กสองฝั่งอ่ะถ้าถ้าลิสเจมกับเบนชิเวลอยู่ด้วยกันมันทำให้เชลซีมันอันตรายกว่านี้นะเพราะว่าโจมตีได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมนะคือทำให้คู่แข่งสับสนแล้วก็รับมือ ต้องเลือกรับมือนะครับผมมันเลยอาจจะทำให้แบบคู่แข่งเกมรับอาจจะหลุมหลวมบ้างอะไรบ้างเวลาเจอโจมตีทั้งสองฝั่งอย่างนี้นะครับผมก็ชื่นชมให้ คะแนนดีๆทุกคนเลยสำหรับเกมวันนี้นะก็โอเคไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับช่วง AfterTheMatch ยังไงก่อนจากไปฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมจะสองร้อยแล้วนะครับใกล้แล้วนะครับผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับช่วง AfterTheMatch ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ